แปลกแต่จริงรถพุ่งเสยเข้าไปในบ้านสองวันซ้อน ประเมินค่าเสียหายไม่ได้คอหวยแห่ซื้อเลขที่บ้านเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ท่านไหนไม่เคยเห็นราชรถมาเกยไปดูในคลิปนี้ได้นะคะ เรียกว่ามาเกยจริงๆนะคะ ราชรถมาเกยนะคะ เมื่อรถนะคะพุ่งเข้าไปชนบ้าน ทะลุกำแพง พุ่งเข้าไปถึงเกือบถึงตัวบ้านเลยนะคะ เกยบันไดเลยนะคะ ซึ่งว่ากันว่าเกิดถึงสองครั้งในเวลาติดๆกันเลยนะคะ ที่รถพุ่งเข้าไปในบ้านนี่เสยขึ้นไปในบ้านแบบนี้นะคะ ชาวบ้านเลยต้องมาส่องเลขเด็ดนะคะ จากกรณีกลางดึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ในเวลาตีสามนะคะ ที่บ้านนายอรุณเอื้อเฟื้อนะคะ พร้อมครอบครัว ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ เมื่อได้ยินเสียงโครม ดังสนั่นหวั่นไหวตรงหน้าบ้านตัวเองนะคะ เปิดประตูออกมามาถึงกับผงะเลยนะคะ เมื่อเห็นรถยนต์เก๋งนะคะ หลุดโค้งพุ่งเข้ามาชนตัวบ้าน จนได้รับความเสียหายนะคะ กำแพงพังนะคะ โดยรถที่เข้ามาชนนี่นะคะ เป็นรถเก๋งโตโยต้านะคะ อยู่ในสภาพพุ่งเข้ามาชนรั้วบ้านแล้วก็พุ่งขึ้นไปเกยอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านเลยนะคะ ทำให้ทรัพย์สินภายในบ้านนะคะ ได้รับความเสียหายหลายรายการนะคะ มีรั้วบ้านรวมไปถึงตัวบ้านที่ได้รับความเสียหายนะคะ ยังมีรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคันนะคะ เสาบ้านหักนะคะ ทำให้หลังคาทรุดลงมายังประเมินค่าเสียหายไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ พุ่งมาเกยในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ทราบข่าวนะคะ ก็เดินมาด้อมๆมองๆส่องเลขบ้านเป็นการใหญ่เลยนะคะ รวมทั้งจดเลขทะเบียนรถคันที่เกิดเหตุนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะคะ ซึ่งบ้านเลขที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ รถชนนี่นะคะ คือบ้านเลขที่ หกสิบเก้า หมู่ หก บ้าน ตรอกปลาไหลนะคะ อยู่ที่ตำบลย่านนาลี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ซึ่งว่ากันว่านะคะ บ้านดังกล่าวนะคะ อยู่บริเวณโค้งทางสามแพร่งพอดิบพอดีเลยนะคะ ทำให้รถเสียหลักเข้ามาพุ่งชน รั้วบ้านและก็ตัวบ้านพังเสียหายอย่างที่เห็นในภาพนะคะ ซึ่งชาวบ้านมาส่องเลขทะเบียนบ้านแล้วก็ไปคว้านซื้อเลขหกเก้าหมดทุกแผงเลยนะคะ ว่าอย่างนั้นนะคะ นายอรุณเอื้อเฟื้อเจ้าของบ้านเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเวลาตีสามกว่าๆขณะที่ตนเองและครอบครัวกำลังหลับอยู่ในบ้าน ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเพราะได้ยินเสียงดังโครม และก็ตัวบ้านนี่สั่นไปทั้งหลังเลยนะคะจากนั้นเขาก็ได้ ออกมาดูพบว่าบริเวณหน้าบ้านมีรถยนต์เก๋งพุ่งเข้ามาชนรั้วเหล็กหน้าบ้านและก็พุ่งขึ้นไปเกยอยู่บริเวณหน้าบ้านทำให้มีทรัพย์สินได้รับความเสียหายยังโชคดีที่รถไม่ได้พุ่งเข้าไปในตัวบ้านไม่อย่างนั้นอาจจะมีคนได้รับบาดเจ็บ โดยนายอรุณยังเล่าอีกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นที่บ้านเขานะคะ ซึ่งในวันนั้นเป็นรถ ฟอร์จูเนอร์ นะคะแหกโค้งเข้ามานะคะแต่ว่าโชคดีที่คนขับเขาตัดสินใจ หักหลบไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนทำให้หักนะคะรถกระแทกทรัพย์สินภายในบ้านได้รับความเสียหายส่วนหนึ่ง รวมไปถึงกำแพงของชาวบ้านอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าต่อไปนี้เขาจะทำกำแพงบ้านล้อมรอบก่อนแล้วก็จะมีป้ายเตือนเพื่อป้องกัน รถยนต์หลุดโค้งเข้ามาชนในบ้านเขาอีกนะคะนี่เลยนะคะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะรถแหกโค้งถึงสองครั้งนะคะเข้ามาชนถึงบ้าน สองครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะมันก็แปลกอย่างที่ว่านะคะ คนผ่านไปผ่านมาก็ถามเลขบ้านนะคะก็คนชอบหวยก็ดูเลขบ้านนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะคะเกิดเวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะคะชนสองครั้งสองคราเวลาใกล้เคียงกันนะคะ เขาก็เลยเชื่อว่าเลขบ้านอาจจะมาแน่งวดนี้นะคะนี่เลยนะคะ ดูแล้วก็ระมัดระวังนะคะสวัสดีค่ะ